สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แม่รัฐก็พามาดูผักสวนครัว อันนี้เพาะกะเพราขาวไว้ขึ้นเยอะเลยกำลังโต พอเขาโตเดี๋ยวเราจะทำเมนูผัดกะเพราไม่ต้องไปซื้อในตลาด เพราะว่าที่บ้านน่ะโหระพาเยอะแล้วขาดแต่กะเพรา ผักกวางตุ้งเรากำลังโตเมื่อกี้ก็เอาเพี้ยออก เพี้ยลงเต็มเลย เพี้ยตัวสีแดงๆอ่ะ ยังมีค้างอยู่บ้างไหมเพี้ย ต้นนี้เยอะมากเลยเมื่อกี้ โอ้โห เนี่ยเป็นอยู่ 3-4 ต้นเนี่ย เอามือลูบออก กำลังเป็นวัยรุ่นเลยช่วงเนี้ย พวกเพี้ยพวกแมลงอะชอบมากิน พามาดูถั่วออกดอกแล้วถั่วเนี่ยอีกหน่อยเราก็ได้มีถั่วเอาไปตำแล้ว เมื่อวานนะเก็บตำลึงไปให้พี่สาวเนี่ยก็เลยโล่งเลยค่ะนี้วันนี้ก็เลยได้จัดยอดถั่วให้เขาเลื้อยไปตามที่เราอยากให้เขาไปเนี่ยเวลาเขาออกมาจะให้เขาย้อยลงมานะ นี่ตำลึงมีทั้งตำลึงมีทั้งถั่ว แตงก็เนี่ยผสมเกสรให้เขาเมื่อเช้าอ่ะเพิ่งขึ้นอยู่2ต้นเอง พอเขาเนี่ยลูกเขาเล็กๆเดี๋ยวพามาดูด้านนี้ วันก่อนผสมเกสรให้เขาในลูกนี้นะ ไหนล่ะ ลูกข้างล่าง เพื่อนๆจะเห็นใบมันก็เยอะเหลือเกินไหนล่ะ <laughs> แม่รัฐก็มองไม่ค่อยเห็น อยู่มุมโน้นโน้นโน้นอยู่ข้างล่างโน้นโน้นตรงโน้นนะ ตรงนั้นคือผสมเกสรให้เขาละ เขากำลังตึงๆ เมื่อวานนะผสมให้ลูกนี้เนี่ย เมื่อเช้าอ่ะผสมให้ลูกนี้ มี3ลูก มาดูว่าจะโตจะได้กินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย แตงก็ติดยากยาก เนี่ยต้นที่2มีแต่ตัวผู้ตัวเมียยังไม่มีต้นนี้ อันนี้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียพอได้ผสมเกสรนะคะนี่อีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่งเล็กๆ เดี๋ยวพอดอกเขาบานแม่รัฐก็จะผสมเกสรให้เขา ก็หวังว่าจะได้กินแตง เนี่ยปลูกดอกเทียนแจมๆไปจะได้สวยๆ สวนผักน้อยๆ พอได้เก็บกินอยู่ ก็ปลูกเอาเมล็ดถั่วลงอีกอยู่นะ เนี่ยเมล็ดถั่วลงกระถางดอกไม้นี่เขายังไม่ขึ้นเลย เนี่ยด้านนี้ก็เอาลง ด้านนี้ก็เอาลงอยู่ 2-3 เม็ด ถ้าเขาขึ้น ก็จะให้เขาขึ้นเสานี้ เนี่ยเสานี้โยงไปตรงนี้ ไม่รู้จะขึ้นให้หรือเปล่า นี่ดอกกุหลาบ งามๆ สวยมาก แต่ยอดเขากำลังแตกใหม่ที่ว่าแต่งกิ่งให้เข้าวันก่อนเนี่ย แตกอยู่2ยอด3ยอดอยู่ อันนี้ก็กำลังเนี่ยมียอดอ่อนๆออกมา เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ ตัดแต่งเรียบร้อยเข้าบ้าน หมดกว่านี้แล้วก็จะแต่งกิ่งให้เข้าอีกนะคะ น่าจะตัดอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะ ต่ำๆหน่อย ไม่ต้องให้เข้าสูงก็จะประมาณนี้ หอมไหมเนี่ย หอม หอมหอม ชื่นใจ เนี่ยผักอีกมุมหนึ่ง โอ้ยยืดหาแสงช่วงนี้ฝนตก ยืดยืดผัก ยืดมาก ผักยืดมากเลย เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอ อยู่ต้นเดียวนี่แหละ ลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่แล้วมะละกอฮอลแลนด์ เพราะว่าจะเอาไว้กินสุก ตำ ก็เคยไปตำแล้วไม่อร่อย เนื้อข้าวเหนียว เนื้อข้าวเหนียว ไม่อร่อย เนี่ย ทำสาวให้เขาเนี่ยก็เลยต้น เตี้ยๆ แต่ถ้า เดี๋ยวค่อยหามาปลูกอีกไว้สัก 2-3 ต้นใส่กระถางเอาไว้ โอ้ยฝนมืดมาแล้ว ดูดอกชบากำลังบาน พริก อันนี้จะเป็นพริกจินดา พามาดูดอกกุหลาบ <laughs> ปลูกไว้ โอ้ย ชื่นใจมากเลย แต่งกิ่งให้เข้าเมื่อเช้า เด็ดใบเหลือง เด็ดดอกที่เข้าร่วงโรยแล้วออกแล้วก็แต่งกิ่ง เนี่ย อันนี้ก็ใกล้จะได้แต่งกิ่งเขาละ3ดอกนี่ อุ้ยดอกนี้หอม ดอกพันนี้หอมดอกกุหลาบเลื้อย อุ้ยหอมหอมแรงชอบ ชื่นใจ หอมหอมแล้วก็แต่งกิ่งเข้าบอนก่อนเอาปักชำไว้3กิ่ง แห้งไป2นี่อันนี้สดชื่นน่าจะรอดอยู่ นี่แหละสีชมพูนี่แหละ ชอบอันเนี้ยหอมหอม ชื่นใจ <laughs> มีความสุขก็อยู่กับต้นไม้ ดอกสีม่วงดอกเล็กๆพาเพื่อนๆไปดู ดอกเล็กมากเลย อันเนี้ยเขาว่าสีม่วงเอาร่วงเลย ร่วงแล้ว หรือว่าต้นเขาไม่สมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่าดอกแค่นี้ จริงๆตอนที่เขาให้ดูดอกใหญ่มากเลยนะ หรือว่าเขา เดี๋ยวเอาดอกเขาโรยไว้ตรงนี้นะคะ เป็นปุ๋ยต่อไป หรือว่าต้นเขาไม่สมบูรณ์หรือเปล่า เดี๋ยวรอบำรุงไปก่อนดูเผื่อว่าต้นเขาจะสมบูรณ์เนาะ เนี่ยเดี๋ยวรอเขาแตกยอดออกมาใหม่ นี่ดอกสีขาวแต่งไปเกือบหมดละที่เขาบานๆน่ะ นี่เป็นกุหลาบเลื่อยเหมือนกันนี่ก็หอมหอม ชมดอกไม้ ดอกไม่มีแล้ว บานร่วงเต็มเลย มืดมาแล้วฝน นี่ก็พันดอกเล็ก เมื่อเช้านี้ก็เนี่ยเอาดอกแห้งๆเข้าโรยไว้ด้านใต้นี้ กลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยนี่หอมนะเนี่ย เราโรยไว้แล้วก็แต่งกิ่งให้เขาเมื่อเช้าเนี่ยตัดออกค่ะเนี่ย กำลังจะบานอีก โอ้ด้านนี้ยิ่งเอาออกเยอะเลย นี่หอมมากเลย กุหลาบเลื้อย นี่แต่งออกเกือบหมดละนี่เสียดายเอาไว้ชมสัก2ดอก เต็ม สีเหลืองสีแดงอันไหนเหี่ยวอันไหนแห้งแล้วก็เด็ดออกแล้วก็เอาไว้ด้านใต้เขานี่แหละ เนี่ยความสุขข้างบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า